วันนี้เราจะไปทริปกันครับ
โอ้ยไปแล้วเว้ย โอ้โดดนอนด้วย เออเก็บ ชิบหายแล้ว
เบื้องต้นยังไม่เห็นสาเหตุแต่อาจ
ขายซากเลย ขายซากเลยเหรอ
สวัสดีครับอยู่กับ Spiderx1 ครับวันนี้เราจะไปทริปกันครับให้ตามคำเรียกร้องที่ทุกคนอยากให้ออกทริปมาเนิ่นนานและตอนนี้เรากำลังรวมพลอยู่นะครับ
5 คันละแต่ที่ลงชื่อมีประมาณ20 คันถึงไหม
17
อ๋อ17ใช่ไหมอ๋อบางคนก็ลงอาจจะเป็นสายซ้อน
มีคนลงชื่อหลอกคนหนึ่งใครนะ
มีคนลงชื่อหลอกด้วยเหรอวะทั้งหมดก็ประมาณเกือบ20 คันนั่นแหละ
นี่คันแรกก็ตึงแล้วอ่ะโอ้โห S 1000 ปี 23 แล้วก็ CBR 1000 ของผมเอง Z900 R15 อีก 2 คัน ก็มีคาร์ด150 ไปด้วยนะ ก็คืออาจจะขี่โซนหลังไม่ได้ไปอยู่หัวขบวนนะ เซ็ตคาร์ด150 ก็อาจจะขับชิวๆ เฮ้ย น้องเบนซ์เขาถามผมว่าค่าน้ำมันที่เติมเท่าไหร่ ผมบอก 400 น้องเบนซ์ตกใจเว้ย
น้อยเกินไง
น้อยขนาดนั้นเลยเหรอวะ
น้อยจริง
คือตอนนี้ผมเติมมาละ 200 จุดหมายตอนนี้ที่เราอยู่ก็คือปทุมธานีรังสิตคลอง3นะครับ แล้วก็จะไปนครนายกแถวน้ำตกนะครับ ประมาณที่จับไว้ประมาณ 90 โลนี่หว่า มันก็น่าจะพอนะน้ำมัน 200 เนี่ยทำไมว่า S พันมันไม่พอเหรอ <laughs> ว่า S พันไม่น่าพอนะครับ แต่สำหรับผมอาจจะพอ เพราะว่าแรงม้าผมไม่ได้เยอะนะแล้วมันประหยัดน้ำมันนิดนึงไอ้ขิงความประหยัดน้ำมัน
มันอยู่ที่เราซัดไว้พี่ว่า
ใช่ใช่อยู่ที่เราซัดด้วยว่าเอาจริงถ้าเราขี่กับรถเล็กอะพี่ผมว่าน่าจะถึงนะ200เอ้ย400อะ
มาแล้วครับ R7
หายห้องน้ำไม่มีทิชชู่ไอ้เหี้ยแต่กูซื้อทิชชู่มาแล้วไม่ได้แดกกูหรอก
ทำไมคุณถึงมาช้า
เอางี้เดี๋ยวกูเราท้าความก่อนเลย ตอนแรกก็นัดกัน8:30ไอ้โซนรังสิตโซนมงเทพกูใช่ป่ะทีนี้ก็ทักแล้วแต่มันมีอยู่คนเดียวอยู่กติพี่เกตนัด8 โมงตื่นกี่โมง
คนไหนตื่นสายครับคนนี้ตื่นสายใช่ไหม
บอกไม่ถูกเหมือนกันมันเหมือนร่างกายมันต้องการบิดครับ
พี่ไม่ได้เปิดโทรศัพท์ไปหรอเสียงโทรศัพท์อะ
เปิดแต่ไม่ตื่น
หมด17 คัน
ก็จะมีทั้งคาร์ดเล็กแล้วก็คาร์ดใหญ่นะครับเขาอาจจะวิ่งกันประมาณ2โซนนะครับก็มีโซนหลังกับโซนหน้านี่แหละแต่ตอนนี้ก็เดี๋ยวเตรียมตัวอีกแป๊บนึงเติมมันแล้วก็เดี๋ยวจะออกไปแล้วนะครับทริปนี้เขาจะวิ่งกันเดือดขนาดไหนไปดู
อ๋อ20 <laughs> แย่จริงๆ
200งั้นไปเจอกันหน้าเขื่อนทีเดียวเลย
เอ้าพี่ดับทำไมเนี่ย ผมกำลังวอร์มเครื่องอยู่ ผมปรับโหมด2ขี่เหมือนเดิมแหมมีแต่คนยุให้ผมปรับโหมด1แต่อย่าเลยโหมด2ก็พอละ เหลือ ถนนแถวนี้มันไม่ค่อยดีแหละไม่ค่อยอยากขี่เกม What อะไรของเขาเนี่ย เขาคิดอะไรอยู่ที่จะมาถอยรถตรงนี้วะ 120เชื่อผมเนี่ย110เองอ่ะ อาจจะมีเกินนิดๆหยวนๆหน่อย เราจะใช้เส้นธัญบุรีวิ่งตรงไปนครนายกเลยนะ ถ้าเราดูในแมปอ่ะมันจะมีอีกทางหนึ่งแต่ปกติผมไม่ค่อยไปหรอก เพราะว่าทางนั้นมันอะไรก็ไม่รู้ มันเหมือนอ้อมโลกอ่ะ อะไรอ่ะเจอตำรวจเหรอ ฮะ หมดแล้วไปเลย ตกใจนึกว่าตำรวจ แต่จริงๆอ่ะผมว่าจะออกสัก10 โมงแล้วหน่อยแต่คิดว่ามันน่าจะร้อนไป เพราะว่า9 โมงตอนนี้ก็เริ่มร้อนแล้ว ไม่คิดว่า10 โมงมันแบบมันจะร้อนขนาดไหนอ่ะเลยไม่เอาดีกว่า เขาหมอบเลยวะ หวังว่าจะไม่มีตำรวจนะครับเพราะว่าคราวก่อนที่ไปมันมีตำรวจด้วย ก็หวังว่าคราวนี้จะไม่มีแต่ครั้งนั้นก็ไม่ได้โดนอะไรหรอก
จะไปทริปกันเหรอ
ครับจะไปทริปครับ โอ้ยไปแล้วเว้ย เฮ้ย โอ้เราซัดมาแป๊บเดียวถึงนครนายกแล้วเหรอ เร็วจังวะ ไม่หรอกแต่รังสิตกับนครนายกมันอยู่ติดๆกันไงมันไม่ไกลนะ ประมาณ60ไม่ใช่90 กิโลเมตรเอง ถือว่าไม่ไกล ขับชิวๆเรื่อยๆทางตรงยาว ซึ่งผมก็ปล่อยชิวอีกแล้วคนอื่นไปไหนหมดก็ไม่รู้ แก๊งเว็บซิ่ง โซนิกเวฟ เคอาร์ โอ้โดดนอนด้วย โอเค เฮ้ยพี่โอ๊ตเราเจอตัวแข็งแล้ว
นอนโชว์ด้วย
กระโดดนอนโชว์ด้วย เดี๋ยวเจอตัวแข็ง แบบเนี้ย KR เนี่ย โอ้โห โอ้ยเราเจอตัวแข่งแล้ว ตรงนี้ตัวแข่งเต็มเลย โอ้โห แข่งกันเยอะ โอ้ย KR มาแล้ว น้ำมันหมดก่อนแน่เลย <laughs> ดูทรงละ โอ้ยประตูมาแล้ว โอ้ย ไม่ไหวว่า ขี้เกียจตามแล้ว โอ้โหตัดด้วย โอ้โหเส้น25ก็ตามกับเขาด้วยเว้ย ยินดีต้อนรับสู่เขื่อนขุนด่านปราการชน ล้อลอยอีกแล้ว ทีมหลังเขามีคนนำอยู่นี่มีคนรู้ทางอยู่เราไปก่อนได้ 15M เว้ยไหวด้วยเว้ย ขออนุญาตนะจ๊ะ R15M โคตรตึงอ่ะ โอ้ รถแรงจัดจริงๆแล้วเครื่องอาจจะเป็น R7 ก็ได้ใครจะรู้อาจจะยัดเครื่องมา อยากยกล้อบ้าง ยอมใจ R15 สุดละคลิปนี้ เนี่ยขี่ตัวพันแล้วความร้อนแม่งเยอะชิบหาย ตอนนี้106 องศาแล้ว <laughs> แล้วบวกกับแดด 105 พอๆกับผมเลยนี่ขนาดพี่ R7 แล้วเนี่ย ถ้าพี่เป็น R1 จะขนาดไหนวะ เหมือนเราจะมาอีกเส้นทางหนึ่งนะ จะไม่เข้าเมืองมั้งถ้าจะไม่ผิด น้องมองอะไรอ่ะ ปตท.อยู่ไหนวะ อันนี้ LPG หาปตท.ก่อน มีที่ไหนล้มๆบ้างอ่ะเราแก๊งปลาจีนผมมาหรือยังเนี่ย ชิบหายแล้ว
ไหนอะ
เฮ้ย ไอ้เชี่ย ขับยังไงวะเนี่ย
ขี่ยังไงวะน่ะ น่าจะหลุดโค้งผมว่าหลุดโค้ง สภาพเนี้ย
ไกลเปล่าใครเช็คแมปยังอ่ะย้อนไปดูเปล่า6 กิโล
ย้อน ใครมีแมปปัก
ใครมีแมปอะปักหน่อย6 โลเอง โอ้ย ทำไมน้องมัน ขี่เร็วเนาะกลุ่มหลังก็ไม่น่าขี่เร็วนะ ตายแล้ว หลุดโค้งเปล่าวะ6 กิโล น่าจะโค้งนั้นหรือเปล่าวะ ผมคิดว่าน้องน่าจะหลุดโค้งอะ น่าจะมีประเด็นเดียวอาจจะเข้าโค้งลึกไปหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะ